ขอบคุณครับ
บอสเร็วดิบอส
เหลือเท่าไหร่ละ
มาครับ CEO มาแล้วไหนครับไหนครับปัญหาตัวไหนครับประชาชนมา
ไปดู
เกาะตัวละ100เอาไม่เอา
5,000 5,000 5,000
ครับเดี๋ยวผมล่ำให้มาไหนขอดูหน่อยนะ
เนี่ยครับของตีเนี่ยครับ AD ครับบอส AD ก่อน
ของเล่นแพงไหมครับรีเฟก
ยังไงบ้างครับสัมภาษณ์หน่อย
ครับพูดจากใจเลย
ของเล่นไหมครับรีเฟก
โอ้โห
AD ครับ
เรื่องนี้มากเลย
ไอ้โง่ตัวไหนมันเป็นคนคิดของวะเนี่ย
2 AD
ไม่กล้าเล่น
อะไร
บอสต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนบอสไอที่มันแพงอ่ะบอสที่เกาะมันแพงเพราะเหล็กตอนเหล็กก่อนหน้านี้มันถูกแล้วบอสแต่ว่าที่มันแพงจริงเพราะเงินแดงด้วยบอสแต่เงินแดงมันยากบอสเพราะว่าของในการ craft มันเยอะ
โอเคเริ่มจากก่อนนะเริ่มจากก่อนนะเหล็กเอาเหลือสัก10 อันมาแล้วเหล็กอะอะไรมากมายวะ
เหล็กมันเท่านี้ได้บอสแต่ว่าเหล็กมันควรเป็นแบบเดิมอะ
แบบไหนวะ
แต่เหล็กทำนานมากนะผม
ใช่มันปรับมาใหม่มันทำนานมากแบบเดิมผมว่ากำลังดีบอส
พี่หลอดน้อง
นานมากอะกว่าจะได้เกาะคือผมอาจจะทำเกาะ100 ตัว
ทำไมมันนานอะมัน nerf หรืออะไร
เวลา3 วันอะ
มันปรับเวลามาบอส
มันไม่ balance อะตอนนี้การฟาร์มอะ
ฟาร์ม300 โลได้แค่30
ตอนแรกมันเป็นยังไงอะเหล็กมันไวกว่านี้เหรอมันเป็นยังไงเก็บกี่วิอะ
balance นะ
ตอนแรกมันเก็บกี่วิไอ้เหล็กอะ
มันยากมาตั้งแต่แรกแล้วครับจนตอนนี้ก็ยังยาก
ไม่แต่เหล็กตอนแรกอะผมว่ามันลงตัวแล้วมันเก็บลงตัวแล้วมันไม่ได้ยากหรอกแต่ที่มันยากคือที่มันแพงเพราะเงินแดงบอสดูราคาเหล็กเงินแดงมัน9
โอ้เชิ
เงินแดงแต่เงินแดงมันถูกกว่านี้ไม่ได้บอสเพราะว่าของในการค้ามันใช้เยอะซึ่งของในการค้ามันเยอะมันแล้วมันได้เงินแค่600มันทำไม่ได้บอส
อุ้ยช้าๆเอาทีละอย่าง
แบบว่าให้ขายยาได้เยอะกว่านี้ไม่ใช่600
อ๋อโอเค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 
600มันทุเรศ
งั้นเงินเอาง่ายตอนนี้เงินแดงมันแพงมันเหล็ก9ใช่ไหมโอเคจัดการให้ไอ้ไม่ต้องปรับอะไรนะปรับแค่เงินแดงเนาะ
ไม่บอสปรับเงินแดงแล้วก็เหล็กอ่ะให้เหมือนเดิมอ่ะผมว่า
ขายยาคูณ2เอาไม่เอา
เหลือแค่ตัวละ7,000
ก็ไม่เกี่ยวไปทำงานพวก test player อะไรเงี้ยเป็นพวก test เซิร์ฟอะไรเงี้ย
มาที่ AD เป็นที่อะไรมันยากตัวไหน AD น่ะ
AD นะเดี๋ยวผม copper บอส copper
เยอะไปหรอ
มีเงินแดงเหมือนเดิมป่าวะพี่เกียว
copper
มันเงินแดง700
เงินแดงถูกลงอ่ะเหลือสัก rate 4ใช่ไหมบอสมันก็จะถูกไปประมาณ 3,000 กว่ามันก็จะเหลือแค่15,000แต่เนี้ยเราก็ไปปรับ copper ลง
ไม่พี่เกียวเดี๋ยววันที่20รถ trade มาได้เดี๋ยวเงินแดงก็ถูกแล้ว คนมีรถ
น่าสนใจน่าสนใจ
เงินแดงมันอาจจะถูกลงก็จริงเทลอย่าลืมมันมี story มากี่วันเงินแดงยังไม่ถูกมันถูกไม่ได้เพราะว่าต้นทุนมันสูงเราไปดูที่โต๊ะ
แต่ผมฟังพี่เกียวนะ
ไม่ต้นทุนมันสูงบอสซึ่งปรับให้เงินแดงมันถูกลงได้ตอนนี้บอสต้องทำให้มันขายได้เยอะ
โดนบีแม่งทำอย่างยากโดนบีแม่งทำอย่างยาก
เฮ้ยกูอะไรเนี่ย
เปลี่ยนด้วยนะ
เหมือนกูโดนปืนกลยิงอ่ะไอ้เหี้ย ฟังไม่ทันละ
พูดไปพี่เกียว
บอสต้องปรับ
ลาพูดไป
ขาย
น่ะบอส
ยาก
มันตลก
บอสบอสดูในทวิตเนี่ย
โอ้โหมันตลก
ปูนหนึ่งถุง
โอ้โห
1,900อ่ะบอสดูในทวิตอ่ะปูนหนึ่งถุงอ่ะ1,900อ่ะ
บีทำไปก็ไม่คุ้ม
บอสดูของในการค้า
เหมือนมึงกำลังด่าไอ้นี่อยู่เลยนะบอสโลนะ
พี่เกียว
มาแล้วมาแล้ว
มึงด่าบอสโลนะนี่
บอสโลวัดโคน
บอสโลเป็นบอสโลบอสก๊อฟเป็นคนวาง eco นะนี่เอา
บอสดูอีกบอสดู
ไม่ต้องมองในมุมนี้ด้วยของกลัวเมืองเฟ้อหรือเปล่าก็เลยแบบเต็มระบบให้มึงเลยอ่ะ
ว่าเขากลัวไป
เงินเฟ้อคนก็ไม่ตีกันนะบอส
ตอนนี้กลัวนี้หน่อยไหมออนไลน์อะดูออนไลน์กด delete กด delete แล้วกดออนไลน์ดูออนไลน์
ว้าย
กดตรงนี้ก่อนผมว่ากดตรงนี้ก่อน
ไอบอลบอกว่าก็แค่ไอ้พวกจนๆปล่อยมันไปว่ะมัน
โอ้โหคนรวยเล่น900คนเลยมั้งบอส
ไอบอลบอกเติมกาชาซี่
ได้แต่ละอันนะ
เติมคูณ2ซี่ไอบอลบอกอย่างนี้
เอาคนรวยมาที900คน
มี copper ไหมเนี่ย
อันนี้คือเป็นที่อะไรอันนี้ R แรกอะไรโดตเอคืออะไร
โดตเอเนี่ยขายได้แค่600บอสแล้วบอสดูต้นทุนปูนเท่าไหร่ปูน1,500ไม้เท่าไหร่บอสไม้ไอเนี่ยถ่านอ่ะละ200อ่ะ
มันก็ไม่แปลกหรอกครับพี่แนวไม่ลดอ่ะ
บอสลองให้สภากาแฟเบิร์นบูมมา
<laughs>
มาฟังหน่อย
มาขับหา
แกน่าจะดูอยู่แหละแกน่าจะดูอยู่ว่าเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนคุยประชุมกันได้ไม่มีปัญหาหรอก
เท่าไหร่นะพี่ปิง
JZ เก็บนานอ่ะ
เก็บนานแต่ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่า rate เท่าไหร่
ไม่
ทีละสอง
คนมากส่วนมากไม่ค่อยขายกัน
มันไม่ค่อยขายแต่พี่มาซื้อผมเดี๋ยวโทรถาม
โดนบีต่อพี่เกียว
แล้วบอสคิดดูว่าโดสเออ่ะผมตีไปมูลค่าประมาณกี่พันวะ1,000 2,000 3,000ประมาณ 3,000 กว่า
พี่ พี่เกียวพี่
3,000 กว่าบอสรู้ป่ะ
3,000
ว่ามันขายได้600ขายได้เงินแดง600เท่ากับว่าต้นทุนแม่ง rate 5 ต่อ 1แล้วอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
กว่า5ไม่ได้กำไร
เดี๋ยวก่อนต้นทุนอ่ะ3,000ตีไป3,000แล้วขายเงินแดงมาปุ๊บตีเป็นเงินเขียวอีกทีได้เท่าไหร่600คูณ9ได้เท่าไหร่เฮ้ยหน่อยดิ
54 5,400
แสดงว่าเงินแดงก็ต้อง rate 9ตลอดดิถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่
เออใช่พี่
เงินแดงมันก็ไม่มีวันตกหรอกบอสต่อให้ลดมา
ถ้าถือว่าใช่มันก็ถึงพี่ถึงได้บอกไงว่ามันควรได้ขายได้มากกว่า600
ถึงได้บอกไง
ไม่เอาจริงคือถ้าเขาปรับของให้มันใช้ลดลงมันก็
ฟังหน่อยครับบอสฟังหน่อย
วันนี้น่าจะต้องเรียก CEO เต่ามาคุยกันหน่อยละกับ CEO บอลแล้วก็หาจุดตรงกลาง
ไปดำน้ำเอาพลาสติกมาทำยากูจะหลุดเอ้ยไม่ พลาสติกดำหายังยาก
ไอ้เหี้ยเราตายในน้ำอีกไอ้เหี้ยบ้างโง่ๆหน่อย
พลาสติกดำเกลือไหนวะ
ยาก
โดนบีอ่ะโดนบีอ่ะบอส
พลาสติกต้องใช้ไม้ด้วยนะบอส
โอ้
ไม่นั่งเผา
น่ามันต้องเอาไม้ไปเผาให้ได้น่ะ charcoal เลย
อย่าด่าทาโร่ไม่เอาไม่เอา
บอสดูป้าทุกวันนี้ผมนั่งทำงานดำวันละ10 ชั่วโมงอ่ะ
อย่าด่าทาโร่อย่าด่าไอ้ทาโร่ไอโร่เป็นคนคิดแต่เย็น
งานดำของผม
จานโร่ของพวกมึงไงจำไม่ได้หรือไงอ่ะ
จำได้
จานโลทำง่ายกว่านี้เยอะเลยเยอะเลยบอส
จานโลทำง่ายนะ
ไม่เอาจานโลไม่เอาจานโลไม่เอาจานโลผู้ไม่อินเนี่ยเทศกาล
ไม่ concept อะ concept ที่เขาบอกกันนะคืออาวุธอะมัน trade มาใช่ไหมของเล่นนะให้มันยากๆหน่อยนี่ concept โลก็จัดให้เลยนี่ไง
ไม่บอสไออาวุธมัน trade มาแต่มันเป็น M9 เลยไงทีนี้มันไม่มีปากฉลามมันโดดแทงแป๊บเดียวก็ต้องยัดเกาะอยู่
ไม่แต่ปากหลามที่ ATK ตอนแรกมัน5 ทีเลยนะบอส
ใช่มันก็เลยเล่นได้ไงใช่ไหมล่ะมันไม่ใส่เกาะ
เอาพูดตรงๆ ATK มัน balance เนี่ยบอส
ไม่มันเริ่มจากศูนย์หรือเปล่ามันเป็นเพราะ
ใช่มันเริ่มจากศูนย์
โอเคมีอยู่สองเรื่องเกาะ AD ที่ต้องพยายามทำให้ถูกลงอ่ะจบแค่นั้นนะไม่ยากหรอก
เตะทำนี้ก็ได้นะบอส
เออของเล่นนี่ของเล่นก่อนอื่นช่างโคตรแม่มันก่อนอะ
อย่างอื่นปล่อยไปเลยผมไม่ได้ซีเรียส
เรื่องเกาะกับที่ชุบก่อนสองอย่างนี้เดี๋ยวต้องประชุมหารือ CEO เต่า CEO บอล
ประชุมเสร็จลดราคาเสร็จบอสลองเอามือมาไว้ตรงกลางแล้ว
ไอ้บอลบอกไม่ยอมบอกเดี๋ยว RK ได้เปรียบพวกกูเติมมาเยอะมึงพูดอย่างนี้
บอสลองพูดว่า900สล็อตไม่มีคนรวยหมดนะ
มันเติมไปแล้วของมันก็นำแล้วไงคนฟ้าก็ไม่ทันหรอก
ตรงนะคือถ้าของมันยังเป็นอย่างเงี้ยฟาร์มทั้งเดือนเล่นได้แค่รีเดียวอ่ะ
โอ้โหจะบ้าพี่เกียวพูดอะไรอ่ะ
อ่ะพวกก็พูดตรงๆไง
พี่เกียวพูด
ต้องขออัญเชิญเกียวเบสเป็นแกนนำนะเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวเข้าสู่สภาด้านบนนะเรื่องนี้ต้องคุยกับเบื้องบนเลย
เดี๋ยวคืนนี้พี่เกียวได้ไปนั่งอยู่ดีแต่โดนพี่ก๊อฟใส่โซนสวนมากกว่า
ไม่
ไอ้บอลบอก
คือเขาปรับแค่โดนให้มันราคาขายได้เยอะขึ้นไม่ใช่600มันก็ถูก
โอเคสองเรื่องเกาะ AD ต้องถูกลงหลังจากนี้แค่นั้นแหละมีอะไรเยอะหรอกขอเวลา2 อาทิตย์ไหนจะตาย
บอลเป็นไร
เหมือนโดนพี่เกียวแบบใส่ไปอะแล้วหมดแบบหมดแรงอะ
อุ้ยทำไมโอเคมาเต็มเลยครับ
ต่อครับอย่าสนใจเลยครับ
ซึมนะอย่างเงี้ย
มาฟังครับมาฟัง
อ๋อผม สนับสนุนให้ของเรื่อง story ถูกลงครับ
เดี๋ยวจัดการเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้เลยคืนนี้
ถ้าเกิดคุณชักทำได้ผมจะเลือกคุณชักครับ
สวยเบอร์2นะเบอร์1อย่าไปกานะ
ทำไม่ได้ครับ
ขอบัตรประกันแบบว่าเกาะไม่หายอะไรไม่หายด้วยได้ไหมครับไปจะได้นานๆหน่อย
เรื่องนี้ก๊อฟไม่น่ายอม
ประกัน ATK ครับ
เรื่องนี้เหมือนคุยแล้วก๊อฟไม่โอเคนะเรื่องนี้แต่เรื่องทรัพยากรผมจัดการให้จะได้กันหนุกๆเรื่องเกาะ AD อ่ะให้มันถูกลง
เรื่องทรัพยากรของเราจะถูกลงแล้วครับทุกคน
เรื่องเหมืองด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้โหโดน
มันเป็นอะไรเหรอครับมันเหนื่อยหรอ
เรื่องนี้ดูรับเรื่องรับงานไวมากเลย
มันฟาร์มยากค่ะ
มันแสบตาแล้วครับอะไร
มันฟาร์มแล้วมันง่วงนอนอ่ะมันยากเกิน
เอามินิเกมใส่ไหมครับมินิเกมเอาไหม
ไม่น่าเป็น
เอามินิเกม
เอาไว้จะไม่หลับ
ผมว่าอันนี้ เอากาแฟมานั่งตั้งโต๊ะตั้งเลย
กินกาแฟไม่เป็นตอนนี้มันฟาร์มเปื่อยเกินอ่ะ
เรียกว่าต้องไอ้นี่เหรอต้องเอาไอ้นี่กลับมาไอ้ที่ ATK เคยทำมาจำได้ปะเกาะฟรี AD ฟรีเพนฟรีอ่ะวันเดียวอ่ะ
สวยครับ
เออเอามาเล่นกันดูก่อนแก้เคลียร์ก่อน
พึม
เอาแล้วไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขเรื่องทรัพยากรที่มันแพง
สวยครับ
ผมไม่กล้าเล่น story เลยครับใจอยากเล่นใจจะขาด
สาย
เดี๋ยวจัดการให้ครับใจเย็นนะ
เป็นสส
บอสครับพอปรับกันเสร็จแล้วเอาหลังบ้านมา เอามือไว้ตรงกลาง
เดี๋ยวให้เกียวเบสเป็นคนเสนอเข้าที่ประชุมเลยตัวนี้น่าจะไล่ล้ำเก่งสุดละ
แล้วก็
พูดไม่หยุดเลย
พร้อมกัน
บูมอะแตก
บูม
3 เดือน
ไม่มีมามีแต่เจริญ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวจัดการให้ไม่ยากหรอกเรื่องนี้
เฮ้ยมองหน้ากูทำไม
ไอ้เกียวมึงต้องอยู่นะวันเนี้ย
เดี๋ยวผม
ต้องมาแพงกูไม่ใช่หมดงานกูไม่รู้หรอกอะไรแพงอะไรถูก
ผมไม่อยู่นะผมบอกผมไม่อยู่นะ
พี่เกียวต้องพิมพ์เป็นตารางอะไรเงี้ย
สัตว์เอ้ยกูจัดการเองกูล่ำมั่วแล้วนะ
บอเปิดย้อนหลังเลย
เดี๋ยวประชุมเลย
เออเอานั่งพูดอ่ะเปิดย้อนหลังอ่ะ
เปิดย้อนหลังอ่ะ
เดี๋ยวไม่ไปฟังอีกยาวเกิน
เรื่องนี้ล่ำไหนสัตว์เอ้ย
บอสเอ็กเจนบอสเอ็กเจนถามเอ็กเจนไหมบอส
ไอบอลอยู่ปะ
เว้ย
ไอบอลไม่เห็นเลยวันนี้ยัง
วันนี้ไม่มาเนาะ
น่าจะพักหรือเปล่าวะ
ไดมอนด์เฮดของเล่นเยอะไหมครับ
โอ้โห ถามว่าของเล่นเยอะไหมเหรอ
ทำตัว
เอาเป็นว่านี้ดีกว่าของ
ไม่มีตอนนี้ไม่มี
ของเล่นแพงไหม
เกาะ AD ครับแพงไหมสองอย่างนี้
ตอบแบบจากใจอ่ะ
โหถ้า
ไม่
ถ้าทำเองนะถ้าทำเองไม่เอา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 เติมถ้าทำเอง
เอาแบบฟาร์มอ่ะฟาร์มมือ
มันไม่ได้ทำยากครับแต่จังหวะ
งั้นไม่ต้องแก้ไขอะไรครับถูก
อะไรนะ
ตามนี้แหละ
ลองฟังให้จบก่อน
อ๋อ
เหมือนเขามีต่อ
มันใช้เยอะครับมันก็เลยแพงตรงนี้แหละ
มันใช้เยอะ
ใช่ใช่มันใช้เยอะ
แต่ไม่แพง
ก็ราคาก็ถ้าฟาร์มจริงๆก็ไม่ได้ถือว่าแพงครับกลางๆ
นั่นไงถูกแล้วถูกครับ
ได้เหรอ
แต่พอดีเราต้องเล่นในดรอปต้องงัดร้านมันใช้เยอะเนาะ
บอสขอนี่ก่อนมานี่ก่อน
เอาตามนี้แล้วกันนะครับตามนี้ไม่ต้องแก้ไขเนาะ
ไอดีอะไร
มาบอสมา เอาเลย
ใครอะตอนนั้นมีใครตอนนั้นน่ะใครบ้างอะผมไม่รู้ไง
ไอมอนก็อยู่นี่คนที่ชื่ออะไรมันมอนอ่ะ
บอสเราเป็นวิญญาณ
ไอมอนนั่นแหละคือไอมอนนั่นแหละ
คนกลัวใช่ไหม
ใช่
ไอมอนเหรอ
แล้วคือเราก็คือไม่มาขอโทษกูด้วยแล้วก็คือเห็นกูคุยกันว่าทำไมต้องขอโทษไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูนี่คือยังไง
โอ้ แรงนะน่ะ ใจเย็นๆเด้อค่อยๆคุยกัน
อยู่
รอกินไอติมนะครับ
หลายรอบนะ
1630ขอไอติมหน่อย
อุ้ยไอ้เหี้ย
พี่แต่
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะออกทีวะปัญญาอ่อนเนาะ
มีตอนนี้เป็นข่าว
เรื่องไอติมที่ด่าเฮียบอลเลยนะมันสรรหาคิดมาเนี่ยไม่มีไอติมด้วยกู ไอ้เฮีย
50,000เลยเหรอ
เอาดีใช่หรอ
เม็ดละ20,000ครับเม็ดละ20,000
ไอสัตว์ไม่มีไอติม
50,000แล้วเหรอ
กูไม่มีไอติมปะขอไอติมหน่อยเกี้ยวขอไอติมหน่อย
พี่ชายกูชนลงไม่พัก
ไปเขาคุณขอผมไปเนี่ยผมปั๊มเพน
811ขอไอติมนะครับ
บอสหน้าตู้
81
อ้าวมันก็มีแล้วมาขอผมไปฮันนี่
เขาขายเม็ดเท่าไหร่20,000หรอ
811ครับ
ไม่รู้
หนูก็20,000
เม็ดละ20,000
ทำไมมันมา40,000 50,000
กูจะตายอยู่แล้ว
40,000อุ้ยใจเย็นดิบอสปั๊มเพน
สวย เบบี้บีไปไหนเนี่ยเงียบเลยเบบี้บี
กูไม่รู้ละ
เบบี้หายไปไหนแล้ว
ครับอยู่ตลอด
สวย
ไม่
รถ
ไม่แต่ว่าคือถ้าเรื่องที่มันพูดอะ
รถ
เรื่องที่มัน
พ่อมึงตาย ไม่ทัน ต่อหน้าตากูเลย
นึงครับ เรื่องที่ผมเล่าให้พี่ฟังใช่ไหมพี่เบิร์
เออ
ก็คือ ผมโทรไปมันมีผมโทรไปนั่นแหละโทรไปหาเพื่อนผม คนหนึ่ง
เอ้ยมึงต้องพูดกันพยานด้วยนะมึงพูด
ไปครับแต่โทรไปหาเพื่อนผมแหละคนหนึ่ง ผมโทรไปถามว่ามีเรื่องอะไรกันมันก็บอกมีเรื่องกับรีเฟก ผมก็ถามว่าเรื่องอะไรมันก็บอกว่าเรื่องชนรถตองมันกับคนที่ชื่อเบอร์วี่มั้ง ผมถามว่าแล้วจบหรือยังมันบอกว่ายังไม่จบ
18,000
อ๋อ
18,000พี่ชุบอะ
จบแล้ว
หลอดบทหรือ อะไรวะน่ะ
แป๊บหนึ่งน้องมันทักง่วง
โอเคครับโอเค
พูดต่อไม่ได้หรอ
ไม่แล้วคนนั้นที่เราโทรหาเพื่อนอ่ะคนนั้นคือใครอ่ะคนในแก๊งพี่เหรอ
บอกคนในแก๊งพี่นะพี่บอมแต่บอกไม่ได้
โอเค คนในแก๊งพี่
ใช่ครับไม่งั้นผมจะรู้มันได้ยังไงถูกไหม มันก็ต้องเป็นคนในแก๊งพี่อยู่แล้ว
เรื่องชนรถเหรอ
มันพูดจริงป่ะน่ะไอ้คำนั้นอะที่แบบ
จริงครับจริงครับเห็นน้องเห็นเพื่อนผมบอกว่า
ไม่ใช่พี่ถามบอม
ไม่ครับน้องเมืองมันจะรีครับน้อง
ผมยังไม่ได้คุยอะไรกับมันเลยแต่ที่มันเล่าเข้ามาไม่มี
เมืองมันจะรีครับน้อง
แม่นะ
อย่าเพี้ยนนะน้อง
ผมขอแทรกได้ไหมแป๊บนึง ไอ้เรื่องพ่อเรื่องแม่เขาบอกว่าเห็นเพื่อนบอกว่าตอนประชุมกันหลังไอ้รอบจบ แล้วมันพูดกันแน่ เรื่องนี้นะเพื่อนผมมาบอกผม
พูดอะไรนะขออีกที
คุยเรื่องเนี่ยเรื่องแบบไม่ใช่
รอหลังสงกรานต์ครับใจเย็นเนาะใจเย็นแล้วหลายเมืองคนก็ประมาณนี้ครับ เมืองอันดับหนึ่งอันดับสอง
เพื่อนผมบอกว่าใช่เห็นเพื่อนบอกว่าพี่บอมก็
เรายังติดอยู่ในเทรน1 2 3ครับอันดับเมืองเราคนเล่นเยอะ เมืองอื่นก็เป็นครับใจเย็นนะตั้งสตินะ
แต่เพื่อนผมบอกมาว่ามีพี่อยู่ในระดับแล้ว
เสียเว้ย
พี่ก็ได้ยิน พี่ก็ได้ยินเพื่อนบอกพี่ก็ได้ยิน
เสียเว้ย ว้าเวเลยนะ
มีพี่อยู่ด้วยเหรอน้อง
มีครับมี
วันวันนะวันวัน
ไม่แต่เห็นบอกว่ามาจิ้มแล้วก็จะไม่จ่ายพร้อมเล่นนะ
มาจิ้มแล้วไม่จ่าย
ใช่เขาบอกมาน่ะ
โอ้โหนี่
มาจิ้มแล้วไม่จ่าย
อ๋อก็คือถ้า
ไม่ใช่
ก็คือถ้าเราไปจิ้มเขาเขาไม่จ่ายเขาพร้อมเล่นเลยอ่ะ
ถูก
เพื่อนบอก
โอ้
ประมาณนี้
น้องพี่พูดด้วย
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ครับคนในแก๊งพี่พูดเลย
คือแบบผมก็เลยส่งเขากลับไปว่าแบบเฮ้ยผมไม่ใช่พี่เกลือนะ จะมาจิ้ม
พี่ท็อปพี่ท็อป
อ่ะเธอ
อ่ะแล้วอันนี้คือพี่จะเล่นเหรอพี่เบอร์อ่ะถามอย่างนี้ดีกว่า พี่จะเล่นกี่ใบ
เอา60แต้มพอ
อุ้ยใจ
อะไรนะ
ค่อยๆคุยกัน
60แต้ม
ค่อยๆคุยกัน
60แต้ม
เหี้ยตาย
60แต้มมีสิทธิ์สงครามไหมพี่
สัก 2M
พี่ท็อปเหมือนห้ามนะแต่ยุ
ไม่นะพี่ห้ามคือมาจาก ATK ด้วยกันนะไม่อยากให้ต้องมาทะเลาะกันเองครับ
ถามแค่นี้ว่าพี่ชัวร์เรื่องระบบแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรยังไงเราก็โดนทั้งคู่อ่ะถูกปะล่ะเรื่องระบบอ่ะยังไงมันก็โดนทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนี่
2M
ผมขอขัดแป๊บหนึ่งได้ไหม
2M กับ AD 100ไหม
เมื่อกี้ผมเห็นในคนเนี้ยมันพูดว่าจะคุยทำเฮียอะไรเหรอแทงอะไรเนี่ยคนเนี้ย
ไม่ใช่ครับ พี่ในวอถามว่ามึงจะคุยเอ้ยมึงจะเล่นอะไรกัน
ไม่เมื่อกี้คุณพูดไม่ใช่เหรอว่ามึงจะคุยทำเฮียอะไรเหรอกูแทงกูได้ยินนะ
ไม่ผมคุยกับเพื่อนครับผมคุยกับเพื่อนในวอผมบอกว่า เขาที่พี่เบอร์วี่พูดเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าเอ้ย คุยกันว่าอะไรนะเมื่อกี้
60ใบ
เออเนี่ยเขาคุยกันเรื่องใบแล้วแล้วพี่ในวอผมถามว่า
แล้วก็
ทำไมมึงจะคุยเรื่องใบทำไมไม่เอ้ยจะคุยเรื่องเล่นทำไมไม่คุยกันก่อน
ขอไม่มี AD ได้ไหม
ผมก็บอกว่าจะคุยทำเหี้ยอะไรเขาคุยเรื่องใบกันแล้ว
50 2 ล้าน
อันนี้คือผมคุยในวอนะ ผมไม่ได้มีเจตนาจะด่าใครด้วย
50ใบ2 ล้าน หลังรีใช่ไหมหลังรีใช่ไหมพี่
ได้หมดอ่ะหลังรีก็ได้
ไม่เดี๋ยว
คือจะเล่นเลย
คือ มัน XGEN พร้อมไหมอ่ะอันนี้ถามก่อน
XGEN พอ XGEN พร้อมไหมเพราะว่า
อยากให้ดูมันเหมือนว่ามันจะเหมือนเป็นการช้อนหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าผมไปช้อน
ไม่คือฝั่งจ่าอยากเล่นไงฝั่งจ่าอยาก
กูไม่ได้อยากเล่นด้วยกูปล่อยมาหลายวันแล้วไอ้เรื่องที่โดนชนอ่ะจนมาวันเนี้ยกูก็งงเหมือนกันมันจะแซะเพิ่มมันจะแซะเข้ามาแซะอีกทำไมถามไอ้หลามมีหลามอยู่ปะ
เป็นอ่ะ
ไอ้หลามก็อยู่นี่ที่มาเข้ามาแซะกูอ่ะ
สุดท้ายยังไง พี่ก็อยากเล่นอยู่ดีอะถูกปะล่ะ
กูถ้ากูอยากเล่นอ่ะกูเอามาตั้งแต่วันที่อยู่ข้างสนอแล้วบอม กูพูดเลยกูไม่อยากมาตีหรอกแก๊งมึงอ่ะไอ้เหี้ยก็เคยอยู่ด้วยกันกูก็เคยคุมพวกมึงอยู่มันกูจะไม่รู้กูจะมาตีทำไมอ่ะ มีเหตุผลอะไรต้องตีอ่ะถูกปะ
แต่สุดท้ายตอนนี้พี่ก็จะเล่นอยู่ดีอะถูกปะล่ะเพราะว่าเรื่องมันเกิดไปแล้วอ่ะ
ก็คนในแก๊ง
มึงไม่ได้ไอ้บอม
ก็คนในแก๊งมึงเองอ่ะ
ได้ครับพี่ชายหลังลีก่อนลีก็ใส่ก่อนเลยละกัน
ก็มาดีสัตว์
ใจเย็นใจเย็นพี่ท็อป
สรุปมันตีกันเลยไม่ตีงงหมดแล้วอยู่ดีมัน
ATK เอากันเองบอส
พี่ท็อปพี่ท็อปผมไม่อยากจับทหารพี่ท็อป
ไม่แล้วมันตอนแรกมันบอกจะไม่ตีกันแล้วมันจะใส่กันทำไมวะงง
ใจเย็นๆครับใจเย็นครับ
ใจมาบอส
ใจเย็นครับเกาะตัวละ10,000 AD
ใจเย็น
เอาละ20,000ครับใจเย็นเนาะ
เว้ยปากมึงดีเหรอไอ้น่าตีฮะ
ใจเย็นครับพี่ผมไม่อยากจับทหารพี่มีที่แก้ผมไหมพี่ท็อป
เป็นเรื่องก่อนด่ากันผมก่อนนะบอส
ใจเย็นครับ AD มันแพงครับ ใจเย็นครับ
บอสผมขอพูดอีกอย่าง
ชุบหน่อยครับบอส
ยังไม่จบอีกเหรอ
ชุบหน่อยครับบอส
อะไร
บอสดูเปล่า
บอสโดนอีก
ดีพกเพนเต็มตัวบอสรู้เปล่ามูลค่าเท่าไหร่
โอ้โหโดนอีก
ฮะ
พกเกาะเต็มตัวพก AD เต็มตัวพกเพนเต็มตัวมูลค่า500,000
ไม่แล้วพี่แล้ว
เออของหายหมด
เต็ม500,000
ไม่รู้ว่าบัตรอของไม่หายไหมบอสพวกเกาะเพนเอดี
ไม่หายไหมเหรอบัตรอ
ไม่ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าบางคนบอกหายบางคนบอกไม่หาย
อ้าวเฮียอะไรไม่หายถ้าไม่บัตรออ่ะผมว่าทุกอย่างนะบัตรแยกก็ซวยอ่ะหายหมด
ซวยจัด
ยังมีสวิปเบสอยู่เลยสัตว์
โอ้โห
มันจะบูลลี่เพื่ออะไรวะกูไม่เข้าใจ
ใครก็ได้ครับชุบหน่อยครับ
นี่ของเขาดิ
บอสอ่ะเซ็ตเต็มมูลค่า500,000ใช่ไหมแล้วบอสรู้ไหมว่าฟาร์มถ้าไม่มีคูณ2อ่ะได้ถ้าในกรณีมีคูณ2อ่ะได้ชั่วโมงละ50,000เท่ากับฟาร์ม10 ชั่วโมงถึงจะได้เซ็ตเต็ม
ชุบเลย
อันนี้ในกรณีมีบัตรคูณ2
ไม่เป็นไรเพื่อน
ถ้าไม่มีบัตรคูณ2อ่ะบอสคิดอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เยเทลเสียงรอจัดเอาอีกน้อง
สวัสดีครับ
พี่เกียวมันต้องส่งเกือบ2 ชั่วโมงนู่นรอบเมือง300 โลอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่เคยไปฟาร์ม
หล่อมาก
เขาบอกชั่วโมงละ50,000
ใจเย็นครับ
เกือบ2พี่เกือบ2
โอ้โหไอ้เหี้ยกระเป๋าเปิดไม่ได้เอ้ยเจอกันเด้อหลังดี
หล่อมากเทลใจเย็นครับผู้
ฟาร์ม1 วันได้ของเต็มตัวหนึ่งอัน
เดี๋ยวอีกหล่อมาก
IF อย่าตีกันครับ
โอ้ยเอสเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออใช่
เอาอีกเทล
พอละพอละ
น้องเป็นปะ
เออกูได้พูดแล้วเสียงอย่างเหี้ย
ไม่สุดเดี๋ยวเราพูดงงกับมัน
โคตรอุบาทมาด่า
แล้วมึงย้อนเวลาให้กูฟังหน่อยมันพูดกันอยู่อย่างไรอยู่ดีมันก็เปิดกันเรื่องอะไรงง
ทำไมเราไม่เจอ
ก็มันมีทางเอ็กเจนมั้งบอสเหมือนไปแบบ
อ่ะไงรีเฟกอะเหมือนจะไม่เล่นแล้วไอ้บอมมันข้าง
เล่นไอเอฟอยากเล่นอยู่
ไอ้บอกว่าไงก่อนเปิดอะ
เอาง่ายเรื่องคำพูดบอส
มันไม่ได้อยากเล่น
เออมันไม่อยากเล่นอยู่ดีบอมก็เปิดเฉยเลยงง
จ่าไม่อยากเล่นแต่ไอเอฟไอคนชื่อเบอร์วี่อ่ะเป็นคนขอของแล้วเอ็กเจมันไม่ให้ของมันก็เลยเปิดไง
อ๋อคือให้จ่ายจบมาไม่อยากเล่นใช่ไหม
มันลงงั้นแหละบอส
บอสน่าจะอยากเล่นทั้งคู่ผมดูละ
มันอยากเล่นอยู่
บูไม้สงสัยบูหมดแล้ว
เว้ย อุ้มแล้วเดี๋ยวเด็กหลังเรีย
เรื่องโปรเทคมันไม่มีผลอะไรเลยวะด้วยเพราะแหลมเอง
อันนี้ครับ
ก็มันเปิดอะบอส
อันนี้น่าจะหลุดแล้ว
โปรเทคอะไรล่ะ
อันนี้น่าจะหลุดแล้วไอ้เหี้ย
กูขอก่อนละกันนะก่อนรีอ่ะมันน่าจะไปแล้วล่ะโปรเทคอ่ะ
ก่อน
เจอกันหลังนี้
อ๋อเลยอะไรเดี๋ยวโลแบ็ก
เอามอก่อนครับวัยรุ่น